ป๊าดปิ้งเลย
ฝั่งเนี้ยน้องนางจะมองเห็นต้นไม้ เห็นต้นไม้ วันนี้บ่าวโบจะพาน้องนางกับครูออ ไปชมป่า
ป่า
ป่าที่อยู่บนตึก
ป่าไปอย่างอยู่บนตึก
เนี่ยฮะ
เป็นไปได้เหรอ
น้องออแล้วก็
เป็นไปได้เหรอ
น้องออแล้วก็น้องนางสังเกตบ่ตึกของประเทศไทยจะมีต้นไม้
อ๋อแม่นนอนดู
แม่น
แปลกใจบ่
เกือบทุกตึก
คือประเทศไทยเนี่ยเน้นเน้นธรรมชาติ
มีหมด
เน้นธรรมชาติ แล้วก็เน้นความสะอาด วันนี้จะพาครูออไปชมสิ่งที่บอกว่าเฮ้ยประเทศไทยทำไมปลูกต้นไม้ ไว้บนตึก น้องนางมาชมสิ่งนี้ก่อน
นั่น
อันนี้ อันนี้อย่าบอกนะว่าน้องนางบูฮู
ไม่รู้
แม่นอย่างว่าแต่น้องนางยังค่อยก็ยังบ่ฮู้อ๋อแม่นอย่าง
บ่รู้ มันพิมพ์
ถ้าบ่อ่านนี่ก็บ่ฮู้ได้ว่ามันเป็นหยัง
อันนี้จะเป็นถังขยะเนี่ยทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง
โอ้นี่เพิ่นมี มีบ่อนให้ใส่นี่ถ้าบ่อ่านนะเนี่ยเราก็บ่ฮู้คือกันนะ
อันนี้ อันนี้คือความสะอาดน้องนางสังเกตบ่ว่าพื้นสะอาดนะเกิดจากผู้คนที่เดินไปเดินมามีจิตสำนึกไม่ทิ้งขยะ
แม่น
ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทาง อยู่บ้านน้องนางทิ้งขยะทิ้งยังไงจัน
เห็นแล้วก็ทิ
แม่น
แม่น
เบิ่งเป็นแบบอย่างเงินน้องเด้อนะการที่จะรักษาความสะอาดต้องเริ่มจากตัวเฮาก่อนเด้ถ้าเฮาบ่เริ่มแล้วไผสิเริ่ม
เฮาบ่ฝึกเฮาเนาะบางเทื่อฝึกแล้วก็ยังลืมก็ต้องฝึกหลายๆ
วันนี้จะพาน้องนางมาชมสิ่งที่บอกไว้ว่าเป็นธรรมชาติ แต่ธรรมชาติทำไมอยู่ในเมือง
อ๋อไอ้
ฮะ
ตามแดนนี่เขาคือว่าเขาเฮ็ดอะไรเขาเลือกออก
อันนี้บ่ อันนี้ครูอสงสัยนะ
สงสัย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าเวลาผู้ทุพพลภาพผู้พิการทางสายตาเดินมาเนี่ย
อ๋อ
เดินมาเนี่ยอันนี้เป็นเสาเนาะ
นี่ตรงนี้เนาะตรงนี้
นะเพิ่นก็จะสัมผัสตรงเนี้ยเท้าเขาก็สัมผัสนะคนที่มีสัญลักษณ์ของเพิ่นเนี่ยเนี่ย
อืม
สงสัยได้เปล่า
นี่
นี่ถ้าเขารับตา
แก้ข้อสงสัย
เขาเหยียบเบิ่งแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะเนาะ
แม่
เป็นหูหน่อย
กาซิฮูเวลารับตานะ
ยอดเลยนะเห็นบอกความเจริญ
น้องนางจะได้เรียนรู้ดินี่ฝั่งนี้เลย น้องนางจะได้เห็นว่า ธรรมชาติ
เวลา เมื่อยนอนนั้นมันกดดันบ่สินะมาย่างลิ้นว่า
ปล่อยโอ้ยจะลบกล้องน้ำตาดังคืองะมือ
ไปยิ้มแล้ว
ฮะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์อย่างเนาะศูนย์เปอร์เซ็นต์นี่คือจังพลังงานสะอาดบ่เนาะ นะเดี๋ยวจะพาน้องนางไปเบิ่งป่าเนี่ยครูออน้ำแน่
อันนี้ตอนกลางคืนคือสิงามงามหลายๆเนาะ
เดี๋ยวสิมีสิ่งที่เป็นไฮไลท์หลายกว่านั้นครูออจะตกใจ
โอ้งามเลย
ยังมีอีก
เขาปลูกต้นไม้อยู่ตึกนั่น
เขาปลูกได้แนวใดล่ะ
เขาพยานถล่มว่ะ
ฮะ
เขาพยานถล่มว่ะต้นไม้
โอ้ เดี๋ยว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 อาจจะพาไปถามปะอันนี้ก็จะเป็นตึก True Digital Park นะ ตึก True Digital Park
อันนี้คือตึก
ถูก
ทรูดิจิตอลพาร์ค
ใช่แมน
อ๋อ ทรูดิจิตอลพาร์ค
ที่เชื่อมต่อกับ BTS นะ
อ๋อช่างสังเกต โอ้ถ้ามันลิงลิงแม่นเบิ่งหมู่เลย
ว้าว
เออถ้ามันยังลิงไม่มาเบิ่งก็ได้มันสาธุสาธุโอ้น่ารักน่ารักนะนะ
สวย
น้องนางเมืองด้านบนมีต้นไม้เด้
โอ้
กลัวเห็นว่ามีแต่ต้นไม้ทั้งนั้นเลย
เขายังกล้าปลูกเนาะเขาปลูกได้เท่าไหร่แม่นมันสิไหนแบบปลูกหมดบ่
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันใกล้ๆ มองไปด้านล่าง
สวยงาม
เบิ่งอยู่ลุมคือว่าตัน
คือประเทศไทยอาจจะเน้นธรรมชาติเนี่ยอ่าธรรมชาติที่รายล้อมด้วยความเจริญ ประเทศไทยเน้นอนุรักษ์ไม่เน้นทำลาย วันนี้น้องนางได้มาเห็นน้องนางอาจจะคิดว่าบ้านเราอะต้นไม้เยอะ ต้นไม้ร้ายเห็นบ่
ใช่
ต้นไม้ร้าย
แม่นไล่นี้กรุงเทพไปนานก็แม่นต่างจังหวัด
น้องนางมองฟังนี่น้องนางมองเขาไปฟังนี่จะเห็นต้นไม้
อันมืดอันก็ต้นไม้อันเราเห็นอยู่ในคลิปเรายังบ่อยากเชื่อเนาะอันนี้เราเลยมาเห็นตัวจริงอะนะมาเห็นตัวจริงมาสัมผัสเห็นตัวจริง
แม่น
ถ่ายรูปไปฝากหมูให้หลายเด้อ
ตัวเป็น เลย
น้องนาง
ใคร
นี่สุขภาพเราจะซัก
เห็นแล้วก็อดบ่ได้เด้
เราจะถ่ายให้ไหมอ่า
เอาหนึ่งสองสาม
ต้องสองนิ้วไหม
โอ
หนึ่งส้อง
เอาดีใจนะดีใจนะเออ
หนึ่ง
สิให้เบิ่งกล้องไปแล้ว
ทักใส่เบิ่งกล่องเลย
หนึ่งสองเอาท้ายกันอีกอ้าท่าดีใจ
เดิน ว้าว
โอเค ได้ค่ะ ได้ทั้งภาพได้ทั้ง
เดี๋ยวเฮาเข้าไปสัมผัสใกล้ๆเลย ไปเบิ่งของจริงเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าเราอยู่บ้านนอกเนาะสมัยตะกี้โอ้บ้าน เคยอยู่ในประเทศเลย
เคยเบิ่งแต่ในโทรทัศน์เนาะว่านี่คือประเทศไทย ว่านี่คือเมืองไทย
ได้ได้
ไม่อยากถ่ายคลิป
นาง
อยากถ่ายคลิป
นางใส่คือถ่ายรูป
แม่น
ไปเดี๋ยวอ้ายถ่ายอ้ายจะพาน้องถ่าย
สวย
สวยมากเลย
สวยบ่
สวย
สวยบ่
ไป
อยากถ่ายค่ะ
ไปเดี๋ยวไป
นี่
ถ้าน้องนางเห็นด้านบนน้องนางจะบอกว่า
ว้าว
น้องนางจะบอกว่าเฮ้ยมีแบบนี้นำบ่ประเทศไทยใช่ปะ
มันตรงไหมอะ
มาสนใจแม่ที่จะถ่ายถ่ายรูปอย่างเดียว
เป็นไงน้องนาง ดีบ่
ดี ดีต่อกาย ดีต่อใจ
ขึ้นมาในเรือนเป็นอยู่บ่น้อง
ไปโดดคุกกี้แล้วนะ
ย้านบ่รู้สึกนะ
ฮะ
เออสอนน้องด้วย
กาว
ฮะ
สอนน้องด้วย
โอ้ ขึ้นเป็นแล้วเด้กูน้องขึ้นเป็นแล้วเด้
มาแต่น้ำยังโค
อะ ให้น้องนางขึ้นมาแล้วน้องนางจะมองไปข้างหน้านะ ตั้งใจมองเด้อว่านี่คือป่าเนี่ยน้องนาง อันนี้คือป่า
ว้าว
เอาอายนะทำไมเป็นแก้วไป
ฮะ
นางงงเลย งงเลย
อันนี้คือป่า
งงเลย
ปลูกได้ใหญ่ขนาดนี้
งงเลย วิ่งใส่
โอ้โฮ
น้องนางต้องมายืนฝั่งนี้ น้องนางจะบอกว่า โอ้โห สุดยอดประเทศไทย
ไอ้
น่าทึ่ง
ฮะ
เมื่อกี้น้องเห็นอันเขาแบบเป็นแก้วก็อยู่ข้างน่ะ
เดี๋ยวอาจจะพาไป พาครัวไปเบิง
อุ้ยสูงเนาะ
ต้องถามครัวว่าครัวคิดยังไงกับสิ่งที่เห็น
ตื่นตาตื่นใจ
บ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองจะได้มายืนอยู่ในจุดนี้ คือ มันเหมือนแบบเทพนิยายคือแบบ เหมือนโลกมนุษย์ต่างดาวอยู่อะอ้าย
โอ้โหนี่คิดยังไง
<laughs> เหมือนเหมือนโลกมนุษย์ต่างดาวอยู่คือแบบบ่บ่เป็นสิ่งที่คนเฮ็ด แต่อันนี้คือ
บ่คิดว่ามันสิมีเลย
นั่นรถไฟแล่นไป
ว้าพุ่นรถไฟ
มีรถไฟแห่งความเจริญ
โอ้บ่ทัน อ๋อต้นไม้บ่คิดบ่ฝันว่าอยู่ อันนี้อยู่เทิงตึกได้เขาปลูกต้นไม้มึงดูต้นไม้บักใหญ่
ฮะ
อ้ายต้นไม้บักใหญ่น้องละงึดได้
นี่เราเอามาปลูกแรงใดบ่
แม่นเขามาปลูก เขาเฮ็ดแนวใดมาปลูกน้องละงึดได้
ต้องถามต้องถามน้องนางดีกว่าน้องนางอยู่บ้านเฮา
โอ้ถามนาง <laughs> นางแฮ่ง
ปลูกตั้งแต่ต้นยังน้อยๆบ่หรือว่าเขาเอาต้นใหญ่นี่เลยมา
คือปกติแล้วก็จะเอาต้นใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าต้นไม้นี่เพิ่นจะปลูกเป็นเหมือนแบบต้นที่ยืนต้นแล้วที่มันที่มันดีแล้วนะเพราะว่ามันจะมีคนที่เฮ็ดสวนในจัดสวนเด้
อืม
เคยเห็นนั่นอยู่คลิป แต่บ่คิดว่ามันจะมีแบบนี้ตัวจริงแบบนี้หั้นน่ะอ้ายป๊าดิได้มาเห็นกับตาได้เห็นตัวเป็นๆเลยนาง นี่อันนี้มันดินได้นาง
ดีใจ
อย่าบ่ต้องกลัวเด้
ฮะ
แต่จะมาเหยียบไปได้เด้
น่า
แม่นอะ
ลองลองนี่ลองสัมผัสเบิ่งว่ามันเป็น
คิดว่าสิแล
<laughs> ขอโทษขอโทษ <laughs> ลองสัมผัสเบิ่งว่ามันแม่นโอ้มันหญ้าของแท้นี่ แต่ว่าเขาบ่ให้เหยียบบ่ให้เข้า
น่าทึ่งมาก
โอ้พี่โบ
อืมมีนกนำ
อันนี้เมืองไทยน่ะบ่แม่นติโอ้น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่นี้
ตรงนั้นมีนกด้วย
พุ่นรถนาง
ใช่ไหม
<laughs> อยากให้ลิงๆมาเห็นเด้อ <laughs> มันอยากมาอยากมาเด้ลิงๆน่ะ คือบ่พามาเด้ว่าซั่นโอ้อืมมันเบิ่งคันไดเพิ่นก่อนคันไดมันยังเป็นซี่เป็นซี่
น้องออน้องยางมาฝั่งนี้น้องออ
ไดเป็นซี่เป็นซี่ไปทางใดอ้ายว้าต้นไม้แม่นมันสิใหญ่แล้วเขาเฮ็ดได้นะ
เบิ่ง เบิ่งคือน้องนางคือยังบ่ตื่นเต้นเท่าน้องครูออเนาะน้องออตื่นเต้นหลายก่อน
ต้องทำยังไงให้จะรู้สึกตื่นเต้น
อันนี้ อันนี้มันแสดงการแสดงออกบ่บ่ค่อยเก่งอะน่ะ
แม่น
อ๋อแบบ
กับนางน่ะเป็นคนเกรงใจคนอื่นที่สุด
ตื่นเต้นอยู่ในใจ
ขนาดเอาขนม เวลานางหิวนี่เราเอาข้าวเนี่ยให้กับมือนางยังบ่เอาน่ะ บางคนให้
อ๋อ
เฮาเป็นญาติพี่น้องให้ก็ยังบ่เอา ว้าเย็น
นี่เดี๋ยวจะให้น้องนางถ่ายคลิปเด้ที่จริงถ้าเกิดเราตัดททำคลิปอยู่ตรงนี้นะ บอกกันเลยว่าเสียงเงียบสงบเด้
ว้าเงียบแท้แต่แบบ
เนี่ยน้องนางถ้ามาอยู่ประเทศไทยมาเที่ยวนะวันหยุดนะ
โอ้โฮ
ผ่อนคลายนะบ่ได้เสียเงิน
คือ
บ่ได้เสียเงิน
นี่เลยประทับใจ
เที่ยวฟรีเลย แม่นบ่
และ
สดชื่นจังเลย
มีอีกหนึ่งไฮไลท์ครูออที่จะพาครูออกับน้องนางไปดูไปชม แล้วจะตื่นเต้นหลายกว่านี้ มา นี่จะพาไป จะบอกกันเลยว่าหุยไฮโบมีอยู่บ่สัน
อ๋อฉันนั้นสำหรับคลิปครูออนี่จะเอาไว้นี่ก่อนอ่าฝากทุกคนกดติดตามเด้อเดี๋ยวพี่โบคงจะพาไปบอนเบิ่งไฮไลท์แบบคนสำคัญสำคัญว่าซั่นคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน
อืม
ไปหายไป
เป็นความทรงจำ
ขอต้องกล่าวคำว่าสบายดีมีความสุขจังเนาะ บ๊ายบายนะพบกันคลิปหน้าเด้อคลิปหน้าลุ้นอายที่สิพาไปวันใด
บ๊ายบาย
เข้าแล้วอยู่อยู่บ้านแล้วไปเที่ยวไสแหน่
ไปเลย
น้ำตก น้ำตกตาดอือ
น้ำตก น้ำตกตาด
บ่ได้
ตัดตัด
มา
ส่วนหลายบ่ค่อยได้ไปเที่ยว ไปเวียกหลายกว่า
เวียกนี่คือจั่งใด
ก็คือ
ซอยซอยพ่อซอยแม่เนาะ
แม่น ไปช่วยพี่น้อง
ตอนนี้จะพาครูออกับน้องนางมาชมอีกหนึ่งความตื่นเต้นเด้พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
คนมาไทยเนี่ย
ฮะ มาเบิ่งมาเบิ่งก่อนยังคอยถ่ายคลิปเดี๋ยวน้องนาง นี่เข้ามาตรงนี้
ความตื่นเต้นยังบ่หมด
มาเข้าไปก่อน นี่ด้านในนี่ประตูเปิดเองเข้าไปน้อง
สบายเนาะอยู่ประเทศไทยประตูเปิดเอง
โอ้
น้องเห็นอีหยังบ่น่ะ
อ๋อ
ว้าว งามแรง
เห็นอีหยังบ่
เห็น
และเฮาไปขึ้นมาจากด้านล่างเห็นบ่ขึ้นบันไดมานะ
เห็น
เฮาจะงามกว่านี้เด้
อ๋อ
ฮะ
ไดกันไดยังงามได้งาม
เสียงอย่าดังเด้อเสียงอย่าดังเด้อน้องนาง ดีใจบ่
ดีใจแรง ดีใจสุดสุด ได้มาเห็น บ่เคยเห็นเลย
โอ้อายก็ดีใจเด้
น้องจะถ่ายคลิป
มานี้ไปน้องออมเป็นเริ่มต้นทายจากข้างล่างมาอลังการขนาดเลยอ๋อ
โอ้ ข้างบน อยู่เทิงก็มี
ครับสวยปะ
โห
โอ้
นั่งกับงานสิ
เป็นภาพสามมิติเลยได้น้อง
งามแรง แล้วเขาเฮ็ดได้แนวใดวะ
อ๋อ
งานเลย
เฮ็ดได้จั่งใดอะเฮ็ดได้จั่งใดน้องนางมาอยู่ตรงนี้
นี้
มาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ข้างล่างเบื้องล่าง
โห งาม
อันนั้นคือไปเหยียบได้เด้
เหยียบได้อะ
แม่น
ไปเหยียบบนนั้น มาได้ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย
เหยียบจอแตก
โอ้โฮแบบ
ยาวแทงยาว
โห
แบบ แบบสามมิติเลยเนาะแบบภาพนะอันนี้ก็จะเป็นตึกตึกที่เราเห็นกันอยู่นะ ที่เราไปกันมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นสจะเป็นเหมือนสนามก็จะเป็นสวนแล้วก็จะเป็นเหมือนสกายวอล์ก
อ๋อ
ที่เราไปกันโออดใจบ่ได้แล้วสิพาน้องลงไปด้านล่างว่าที่นี่
โอ้ได้
น้องไปถ่ายข้างล่างขึ้นมาน้องไป
ต้องถ่ายคลิป มันยังขึ้นมาบ่
ไปน้องนั่งลงกัน
ย้านเดะนี่
โอ้ยย่านไหม
ใครลงก็ ลงเป็นไหม
โอ้โฮ
บ่ตกบ่นี่ <laughs> ย้านตกบ่ล่ะ โอ้ งามแรง
งามบ่
งาม
อุ้ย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 นาง
มันเป็นหุ่นเด้
โอ้โฮ
มันจะยกเลิกอะ
นี่ เบิ่งนี่ น้องนาง ครูออ เป็นจั่งใดครูออ
สุดยอดเลย
สุดยอด นวัตกรรมใหม่
น้องนางเบิ่งด้านบนนะ คือแต่ละแต่ละวันจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนสีนะ เปลี่ยนสีแล้วก็จะเปลี่ยนรูปแบบรูปแบบ
นางเบิ่งเด้อ
โอ้โฮ
น้องนางมาเบิ่งนี่หุ่นยนต์นี่
ว้าวเขาเฮ็ดรถ
ทันสมัย
ทันสมัยบ่
แม่น ทันสมัย สุด
โอ้
มันแม่นหุ่นยนต์บ่หรือว่าแนวใด
เนี่ยหุ่นยนต์เนี่ยหุ่นยนต์ที่ใช้ประกอบรถเด้
อ๋อ
คือต่อไปเนี่ย คนงานเนี่ย คนเนี่ย จะไม่ค่อยได้ใช้คนจะใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย
อืม
นั่งได้ยายไปไปนั่งบอก
ไปมาเบิ่งนี่
นั่งพักก่อนเนาะ
นั่งก่อน
นั่งได้
นั่งได้น้องงามนั่งนั่งได้ นี่นั่งได้ นั่งได้
คิดว่ามันต้นไม้แท้บ่
อย่าจับอย่าจับนะ ดูแต่ตาด้วยมือ มืออย่าไปจ้องน้อง ดูแต่ตามือห้ามจ้องของจะเสีย
อืม เด็กบ้านนอกเข้ากรุง
เอ้าอาจจะถามตัวแหละว่าที่นี่ตั้งแต่ขึ้นมา ตั้งแต่ขึ้นมาจากนั้นเห็นอีหยังแน่
เฮ็ดอันใดก็แปะตามหมดอ้าว
น้องนาง เห็นอีหยังแน่ขึ้นมาแล้วตั้งทีแรก
เห็นต้นไม้
ต้นไม้
แม่น งามแรง
งาม
คือธรรมชาติเลย คืออยู่ในป่าเลย ตื่นเต้นแรง
ตื่นเต้นแฮงแล้วนี่ล่ะ
ดีใจแบบ
แล้วนี่ล่ะ
นี่ก็คือกัน นี่ก็งาม งามไปอีกแบบ
เย็นเย็นเนาะนางเนาะ
แม่น
เบิ่งเสาอะ
จับบ่ได้ไหว
เบิ่งเสา ฮะ
จับบ่ได้หรอก
ยังงงเขาเฮ็ดได้แนวใด เขาใช้ AI หรือว่า
โอ้โฮ
แนวใด
AI เลยบ่น้อง
ไม่รู้
เอาจั่งซี้น้องนางถาม FC คนไทยถ้าบ่จักอิหยังลองถามดู
อืม ถามภาษาลาวเลยบ่หรือว่าภาษาไทย
แม่นภาษาลาวนี่แหละ
อยากรู้ว่าเขา อั่น เฮ็ดแนวใดมันจึงเป็นแบบนี้นะ ภาพที่เคลื่อนไหวได้
อ๋อ อ๋อ
งาม
เนาะ ฝากถาม FC คนไทยกันแล้วกันเนาะ
แม่นสุดยอด
เพราะว่า
ฝากฝากถาม
บ่าวโบเองก็บ่มีข้อมูลบ่รู้เนาะ
ฝากถาม FC นำแหน่เด้อ
เอ่
ฝากถาม
อืม
อ คือน้องนางนี่เพิ่นจะตื่นเต้นแบบเงียบๆเนาะ
แม่น
ตื่นเต้นแบบเงียบๆก็คือครูออ
ครูออนี่บ่ได้
แสดงออกบ่เก่ง แล้วก็เว้าบ่เก่งนำ
แสดงออกบ่เก่ง
เพิ่นแสดงออกในใจเพิ่น
อันนี้เพิ่นสามารถขึ้นไปเหยียบได้เดะ
ลองไหม
แม่นเป็นลาน เพราะว่าถ้าสิ่งที่เพิ่นห้ามแล้วเพิ่นจะติดป้ายบอกว่าห้าม
อ๋อ
นะและนี่เนี่ยคือสิ่งที่น้องนางชอบอีหลี
ใช่
เอ้า
แม่น
ไปขอบคุณหลายๆเนาะขอบคุณน้องนางเด้อมื้อนี้นะเดี๋ยวอาจจะพาไปอีกต่อเด้ในครูออเด้เนี่ยเนาะไปสบายดี
สบายด
น้องีอ้อน้องนางสบายดี
สบายดี
ตาม
ขอบใจอ้ายโบคือกันที่พามาเที่ยว